องมา <coughs> สวัสดีจ้าจ้าพี่น้องจ๋ามา ทำเมนู ไข่ตุ ไข่ตุ๋นไข่หนึ่งเนาะไข่ ไข่หนึ่ง ใส่อีปูมันอีปูนั่นมันอีปู มันอีปูใส่ มาเบิ่งดูจะแซ่บบ่ เมนู หนึ่งไข่ใส่มันปู เดี๋ยวหั่นต้นหอมใส่ก่อนพี่น้อง โอ้ยเสียงคือเป็นละมวนแต่เสียง ใส่ต้นหอมด้วยค่ะ ต้นหอมใส่พี่น้อง ตีตีให้เข้ากัน นี่ดองกระปูเฮา ดองกระปู เราก็จะมาตักใส่ดองกระปูเราไปหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันปูเอาใส่ไปในนี้ดอก มันปูเฮาตีใส่กับไข่แล้ว มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เมนู เมนูนึกขึ้นเอง เมนูนึกขึ้นเอง หาดองใหญ่ๆ ตักไข่ ใส่ดองกระปูพี่น้อง แล้วเราก็จะเอาไปนึ่ง มันก็จะประมาณนี้นะคะ <coughs> ผู้ใดมักพริกเอาพริกหั่นพริกใส่น้ำก็ได้เด้อพี่น้อง ไข่ที่เราตีใส่กับอีปูเนาะ ตีใส่กับมันปู เราก็ปรุงปรุงเครื่องเอา ตุ๋นไข่ใส่มันปู นึ่งไข่ใส่มันปู <laughs> พี่น้อง <laughs> เคยกินบ่ อย่าเอาดองปูหัวเด้อ ไหลออกหมดอ่ะ นี่ดองหัว ดองตัวนี้หัว เจออีปูเอาซึ่งมาข้างเดียว ข้างไฟข้างไฟ แล้วค่อยมาดูกันนะคะ ปิดฝาปิดฝา อ๋อมันมันมัน โอ้หอม มันใกล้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  อืม เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสุกแล้ว <laughs> เมนูนึ่งไข่ใส่มันปูใส่ดองกับปู อืม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเอาออกเอาออก หนึ่งไข่ใส่ดองที่ปู อืมอืมอืม มาเบิ่งแล้วพี่น้อง สีสันน่ากินไหมคะ ปูกำโคง ร้อนๆอยู่เลยพี่น้อง ร้อนๆอยู่เลย อืมแซ่บ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ บางคนเขาเจ้ามักพริกเนาะก็ใส่บักพริกนำ หั่นบักพริกหน่อยๆใส่ นี่นะคะนี่นะคะ หน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ อืม แบบนี้ค่ะสีสันน่ากินไหมคะ จะแซ่บพอพี่น้องเบิ่ง หนึ่งไข่ใส่ดองกับปู เอามันปูใส่ตีใส่กับไข่นะจ๊ะพี่น้องจ้า ละจ้าคลิปนี้ไว้เท่านี้ละจ้าขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ